สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ อาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cup by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ก็เช่นเคยคนที่เข้ามาดูเรื่อยๆ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ วันเดือนปีเกิดเช็คได้เลย แบ่งแบบเป็นของไทยนะคะ ทั้งลัคนาดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีที่แบ่งไว้เป็นราศีแต่ดูได้ทั้ง2อันเลย แล้วก็การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะคะ มันก็จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นดวงชะตาของแต่ละคนของโดยรวมของราศีนี้ แต่ว่าแต่ละคนจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่าง ความดีเลย์บ้างช้าบ้างเกิดมากเกิดน้อยอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ พื้นดวงแล้วก็การกระทำของแต่ละคนนะคะ เอาละเรามาเริ่มกันเลยอ้อคลิปนี้ว่าด้วยเรื่องความรักno พูดว่าด้วยเรื่องการงานการเรียนสุขภาพแล้วก็ เรื่อง การเงินอะไรประมาณนี้เรื่องทั่วๆไปนะคะส่วนเรื่องความรักเราจะเอาไปไว้อีกคลิปหนึ่ง ชอบถ้าเกิดว่าอยากได้ feedback เหมือนกันว่าชอบไหมคะที่จะ แยกออกมาเป็นประเภทเลยอย่างเงี้ยอันนี้ feedback บอกได้นะคะเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องหน้าที่การงานของชาวราศีกรกฎกันก่อนเลยนะคะ เดือนนี้ ได้ไพ่ Knight of Wands Knight of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles งานเหมือนจะยากแล้วก็วุ่นวายนะคะ เจอคนเคี้ยวๆ นายก็เคี้ยว เพื่อนร่วมงานก็เคี้ยว ต้องใช้ความขยันอดทนหน่อย แล้วก็เดือนนี้จะมีโอกาสต้องเดินทางนอกสถานที่ค่อนข้างบ่อย Knight of Wands ได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ใครที่ทำงานประจำนะคะ จะมี challenge มาเรื่อยๆ เดือนนี้จากคนเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายที่เคยคุยกันรู้เรื่องก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุณต้องใช้ความสามารถในการพูดเรื่องใช้วาทศิลป์ในการเกลี้ยกล่อมเขาประมาณนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น งานที่ทำเนี่ยเนื่องจากว่างานมันยาก คุณจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนอย่างเต็มภาคภูมินะคะ ยิ่งงานยากเท่าไหร่เงินก็จะได้ผลออกมาก็จะเห็นชัดเจน หรือบางคนไม่ได้เป็นเงินแต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ ลงเป็นการเริ่มต้นพื้นฐานหรือปูทางไปสู่อนาคต หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันนี้หวังได้เลยนะคะ ดังนั้นเดือนนี้งานยากแต่ว่าก็สามารถจัดการได้ต้องใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัวหน่อย Page of Pentacles บอกว่าจริงๆแล้วอย่างหนึ่งไพ่บอกว่าขอให้คุณ ถ้ามีปัญหาอย่าเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎที่เราเห็นคือถ้าเกิดว่าโดนเหวี่ยงมาน่าจะนิ่งได้พอสมควรทำใจให้เย็นแล้วก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องยืนพื้นให้ได้ เพราะว่าคนรอบข้างนี่ดูเหวี่ยงดูเขวดู ไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่ก็จะเป็นเรานะคะที่เป็นหลักให้เพื่อนได้แล้วก็บางครั้งเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้คือต้องพยายามบอกเขาว่าอันนี้เท่านี้อะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะมี1 2 3ไปเรื่อยๆคือเราต้องเป็นคนที่มีสติแล้วก็ดึงคุมเกมของทีมนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะปลายเดือนปลายสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสโชคดีเรื่องการเงินด้วยนะใครที่ทำส่งออกพวกนี้มีโอกาสที่จะได้ออเดอร์เข้ามาหรือไม่ก็เป็นการเพิ่มยอดหรือคุณอาจจะได้รับแต่งตั้ง ของขวัญหรือตกเบิกอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นโชคดีถ้าไม่ใช่เงินก็จะเป็นเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงบางอย่างนะคะเป็นเรื่องดีกับชีวิตในช่วงปลายเดือนแต่ช่วงกลางเดือนต้องบอกก่อนเลยว่า เห็นพอสมควรแล้วก็ช่วงต้นเดือนเนี่ยเดินทางค่อนข้างเยอะ มาดูเรื่องคนที่ ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวกันบ้างเมื่อกี้ก็จะเป็นแนวงานประจำแต่จริงๆใช้ได้ทั้ง2อย่างนะคะแต่ขอเจาะหน่อยงานประจำเดือนนี้ค่อนข้างหนักเลยนะไม่ใช่งานส่งออกหรือว่างานที่เป็นของตัวเองเนี่ยธุรกิจของตัวเอง Queen of Swords Queen of Cups Five of Pentacles เดือนนี้ หนักบอกเลยว่าหนักแต่ว่าพอประคองไปได้จากลูกค้าที่เคยจากคู่ค้าลูกค้าเพื่อนคนรู้จักอะไรเงี้ยเขาจะยังช่วยประคองเราอยู่ได้แต่บอกเลยว่าหนักมากๆพอสมควร ให้ระวังเรื่องการรักษาคุณภาพด้วยบางครั้งหลายๆครั้งเรารู้สึกว่าคนกันเองหรือว่าอันเนี้ยสนิทแล้วชินแล้วเราก็จะไม่มาตรฐานของเรามันก็จะหย่อนลงทำให้มันอาจจะเกิดเหตุตอนหลังได้นะคะซึ่งมันจะเป็นเรื่องของความเชื่อใจดังนั้นไพ่บอกว่าขอให้ควบคุมคุณภาพแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเดือนนี้มันจะเงียบๆหน่อยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็ มีการเรียกร้องขอคุณภาพหรือขออะไรเงื่อนไขบางอย่างที่มันมากยิ่งขึ้นทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันจะค่อนข้างเข้าเนื้อหรือว่า มันต้องลดยอดลดกำไรของเราเงี้ยเพื่อให้มันอยู่ได้นะเอาทุนไว้ก่อนขอแค่ไม่ขาดทุนหรือบางคนก็ปริ่มที่จะขาดทุนแต่ว่าธุรกิจมันยังพอไปได้นี่ต้องรอช่วงจังหวะมันขาขึ้นอีกทีนึงนะอย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจโอเค นักเรียนนักศึกษานะคะเรื่องหน้าเรื่องการเรียน เดือนนี้คุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles Four of Swords Hangman หัวมันไม่ไปอ่ะมันไม่ได้ยากเนื้อหามันไม่ยากแต่คุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วเหนื่อยแล้วบทต่อไปไม่อยากทำแล้วหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเขาเรียกว่ากินบุญเก่าค่อยๆสิ่งที่เราคือเหมือนต้นเทอมขยันมากอะไรเงี้ยหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้ขยันเดือนที่แล้วโหเต็มที่มากเลยเพื่อนฝูงคุยกันเราเป็นคนติวให้แต่เดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วก็ มันไม่รับเรื่องต่อเรื่องอื่นๆนะคะดังนั้นก็อาจจะเป็นยังคงวนๆเวียนๆเรียนไปปลายเดือนเนี่ยหัวมันไม่แล่นมันจะเหมือน มันไม่เข้าสมองอ่ะดังนั้นไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องขอให้เพื่อนนะคะไพ่ มันไม่เชิงให้เพื่อนมาติวให้เพื่อนมาช่วยก็ได้หรือว่าเราเองอาจจะต้องเอามาทบทวนบางอย่างหรือดีไม่ดีเราอาจจะเป็นคนช่วยติวเขาด้วยซ้ำนี่คือจะทำวิธีการที่ทำให้เรา สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้นนะ แต่ว่าช่วงตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเราเห็นแล้วว่าไม่อยากหมดแล้วอยากเทแล้วอะไรประมาณนี้ทั้งที่เคยทำได้ดีมาตลอดก็ตั้งสตินิดนึงนะคะเดี๋ยวเดือนนี้มันก็ผ่านไปอารมณ์เดือนนี้มันเหมือนมันไม่จบไม่สิ้นมันมีงานเก่าๆที่ต้องกลับคืนมาแก้แล้วส่งแก้แล้วส่งเนี่ยมันก็เลยรู้สึกเครียดแล้วก็เบื่อหน่อยนะ แต่ต้องอดทนโอเคทีนี้มาดูในเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินนะคะชาวราศีกรกฎ คุณได้ Two of Pentacles Magician แล้วก็ Eight of Wands อย่างที่บอกว่าเดือนนี้ ถามว่าโชคลาภเรื่องการเงินไหมเขาไม่ถึงขั้นที่แบบโหแบบถูกลอตเตอรี่หวยเบอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าคุณจะเวลาที่มันปริ่มปริ่ม เกือบจะไม่รอดคุณจะมีอะไรบางอย่างมีเงินเข้ามีรายรับอะไรบางอย่างมาทำให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นได้เหมือนโห วันศุกร์สิ้นสัปดาห์มาเงินหมดแล้วจ่ายแล้วอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามีลูกหนี้เอาเงินมาให้หรือมีคนมาบอกว่าเฮ้ย อยากหรือขายของมือสองได้อะไรเงี้ยหรือว่า มีเพื่อนฝากซื้อของพอไปซื้อมาให้เขาก็ ให้ตังค์ไปเลยไม่ต้องทอนมันก็จะมีเงินเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้กลับมา โชคการเงินอย่างที่บอกว่าไม่ต้องห่วงดูเครียดดูจับแพะชนแกะวนเลยแหละเดือนนี้จริงๆตึงๆแต่ทุกครั้งที่มันจะกำลังจะถึงเข้าตาจนคุณจะมีโอกาสและโชคดีจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือจะได้เงินมาผ่อนเบาผ่อนผันภาระทำให้หายใจไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ถึงขั้นแร้นแค้นแต่ถามว่าเงินเก็บเยอะไหมแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณได้2ใบตัวนี้บางทีนะเงินเข้ามาเยอะคุณก็จ่ายเยอะมันไม่ค่อยเหลือเก็บแต่มันมีใช้นะเอาเป็นแบบนี้ละกันที่จากไพ่ มาดูเรื่องสุขภาพกันค่ะ สุขภาพของชาวราศีกรกฎเดือนนี้ถือว่าดีเลยแหละ Ten of Cups Seven of Swords The Hermit ไพ่บอกว่าเดือนนี้สุขภาพ ใจดีแข็งแรงร่างกายก็ถือว่าโอเคแต่บางคนเนี่ยยังมีโรคแทรกซ้อนบางอย่างอยู่นะคะหลบอยู่คือไม่มีอาการแต่ว่า มันมีอาจจะเช้าๆมาอาจจะรู้สึกไออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพอหิวแล้วปวดท้องอะไรแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆแล้วลองเช็คดูนะคุณมีโรคที่มันแอบแฝงอยู่แต่ว่าสุขภาพโดยรวมโดยทั่วไปมันก็ดูปกติกินอิ่มนอนหลับนะอย่างสุขสบายแก้ไขไปได้อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกสบายใจแต่จริงๆมันมีบางอย่างที่มันแฝงอยู่แล้วมันยังไม่หายไปไหนไพ่บอกว่าขอให้คุณลองเช็คดีๆแล้วก็ลอง ตรองถ้าเป็นไปได้ลองเช็คสุขภาพ มันก็ไม่เชิงเช็คสุขภาพหรอกจริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าจริงๆหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรเพียงแต่ว่าเดือนนี้พอมันไม่แสดงอาการก็เข้าใจว่ามันน่าจะหายแต่จริงๆมันยังไม่หายนะคะแต่เดือนนี้คุณจะ ใช้ชีวิตได้แข็งแรงขึ้นคนที่มีโรคประจำตัวไพ่บอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็หายแต่เดือนนี้น่าจะค่อนไปทางโอเคคุณรู้สึกว่า หลายๆคนเกิดอาการภาวะตัวบวมแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็ยังสามารถกินอิ่มนอนหลับอย่างที่บอกมันไม่ได้แสดงเดือนนี้ไม่มีอาการน่าเป็นห่วงแต่ว่ามันก็ยังไม่หายไปไหนดังนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะโอเคขอดูหน่อยอาหารไพ่จะแนะนำไหมไพ่บอกว่าขอให้กินน้ำเยอะๆแล้วก็กินสลับกันหลายๆคนเนี่ยกินอาหารแบบเดียวตลอดเวลาเลย ทุกวันไปร้านหน้าประจำสั่งกับข้าวอย่างเดิมไพ่บอกว่าเปลี่ยนอยากให้เปลี่ยนอยากให้ปรับอยากให้กินให้ครบแล้วก็ เปลี่ยนเมนูหลายๆอย่างได้เพื่อให้สารอาหารครบถ้วนนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆอะไรประมาณนี้เอาละนี่คือ เหตุการณ์ทั่วไปของชาวราศีกรกฎนะคะ อยากได้ feedback เหมือนกันว่าแบบนี้โอเคหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไง กดต่อไปคลิปของชาวราศีกรกฎเป็นคลิปความรักนะคะตามไปดูกันได้เจอกันค่ะ